ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review ช่องที่ไม่เพียงแต่นำเสนอข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับรถยนต์และรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ล้ำหน้าที่สุดของโลกอีกด้วย วันนี้เราจะพาคุณออกจากถนนสู่สนามรบ เพื่อสำรวจระบบขีปนาวุธ HTN-66 ปี 2025 ขีปนาวุธสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของสงครามยุคใหม่ ด้วยพลังทำลายล้างแม่นยำระยะไกลและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่เหนือชั้น HTN-66 เป็นขีปนาวุธยุทธวิธีพิสัยไกลที่ถูกพัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพในการป้องปรามทางยุทธศาสตร์และเพิ่มความได้เปรียบในสนามรบ ถูกออกแบบด้วยวัสดุคอมโพสิตขั้นสูงที่มีน้ำหนักเบาและมีคุณสมบัติพรางตัว ลดการตรวจจับจากเรดาร์ การออกแบบโครงสร้างยังคำนึงถึงการพรางตัวต่อระบบตรวจจับในทุกรูปแบบ รวมทั้งรองรับการติดตั้งหัวรบที่หลากหลาย ทำให้สามารถใช้งานได้ในภารกิจที่หลากหลายทั้งบนบก ทางทะเลและทางอากาศ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ HTN-66 คือระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัยมันใช้จรวดเชื้อเพลิงแข็งแบบ 2 ขั้นตอน ที่ให้แรงขับสูงในช่วงเริ่มต้น และความเร็วต่อเนื่องในช่วงเดินทาง ทำให้ขีปนาวุธสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค 6 หรือกว่า 6 เท่าของความเร็วเสียง เข้าสู่ระดับความเร็วเหนือเสียงขั้นสูง ระยะยิงไกลกว่า 1,200 กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายลึกภายในพื้นที่ข้าศึกโดยไม่ต้องนำตัวปล่อยเข้าใกล้ ระบบนำวิถีของ HTN-66 มีความแม่นยำสูงมากใช้ระบบนำทางแบบผสมระหว่าง GPS และ INS ร่วมกับเทคนิคจับภูมิประเทศ Terrain Matching และการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมในระยะสุดท้ายขีปนาวุธจะใช้หัวค้นหาแบบ 2 โหมด ที่รวมเรดาร์คลื่นความถี่สูงกับระบบอินฟราเรดทำให้สามารถล็อกเป้าได้ทั้งเป้าหมายที่เคลื่อนที่และอยู่กับที่ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ความยืดหยุ่นในการใช้งานของ HTN-66 ก็เป็นอีกจุดแข็งหนึ่งสามารถยิงได้จากแท่นยิงภาคพื้นดิน เรือรบที่มีระบบปล่อยแนวตั้งและเครื่องบินที่ปรับแต่งพิเศษทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ และเพิ่มโอกาสรอดจากการโจมตีตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามอย่างมาก สำหรับหัวรบขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบแรงระเบิดรุนแรง แบบเจาะทะลุบังเกอร์ และแม้แต่หัวรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ โดยระบบจุดระเบิดมีทั้งแบบระเบิดกลางอากาศและเจาะทะลุเป้าหมายก่อนระเบิดทำให้สามารถเลือกใช้ตามเป้าหมายเฉพาะเจาะจงได้อย่างยืดหยุ่น รูปร่างแอโรไดนามิกและระบบควบคุมการบินถูกออกแบบมาให้สามารถหลบหลีกได้แม้ในช่วงความเร็วสูงสุด ทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธสมัยใหม่ไม่สามารถสกัดได้ง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ AI ภายในที่คอยปรับเปลี่ยนเส้นทางและลำดับเป้าหมายตามข้อมูลล่าสุดจากสนามรบแบบเรียลไทม์ ในด้านการบำรุงรักษาและการใช้งาน HTN-66 มีการออกแบบให้สามารถประกอบแยกชิ้น และวิเคราะห์สถานะด้วยระบบดิจิทัลจากระยะไกล ซึ่งช่วยลดภาระและเวลาที่ใช้ในการเตรียมการยิง สนับสนุนการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการรบที่มีอยู่ของกองทัพได้อย่างราบรื่น จากการทดสอบและใช้งานในสนามฝึกขีปนาวุธรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำ การตอบสนองเร็วและความเสถียรในการทำงานที่เหนือกว่าระบบเดิม การลดเวลาในการยิงถึงเป้าหมายทำให้ข้าศึกมีโอกาสตอบโต้ได้น้อยลงอย่างมาก ขณะที่ความสามารถในการหลบหลีกและความแม่นยำสูง ช่วยให้สามารถโจมตีศูนย์บัญชาการ ระบบเรดาร์และเป้าหมายสำคัญอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ HTN-66 จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์การรบยุคใหม่ ที่ผสานพลังความเร็ว ความแม่นยำ และความชาญฉลาดไว้ในอาวุธเดียว ประเทศที่เลือกลงทุนในระบบแบบนี้ ไม่เพียงแค่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังส่งผลต่อสมดุลทางการทหารของโลกในอนาคตอีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมการรีวิวขีปนาวุธ HTN-66 ปี 2025 ทางช่อง USA Auto Car Review หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ล้ำอนาคตเพิ่มเติม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนออีกมากมายเร็วๆนี้